สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอการส่งสารข้อความประตูพลังงาน 88 ประตูสิงโตประจำปีนี้นะคะ ยินดีที่ได้เจอกันนะคะ วัน 88 นี่ก็เป็นเรียกว่าวันเกิดของเลิฟทาราด้วยนะ ก็คือเลิฟกับทาราก้าวข้ามประตูพลังงานเข้ามาในโลกสามมิติเนี้ยเมื่อวันที่ แปด เดือน แปด ของปีที่แล้วนะคะ เวลาผ่านไปไวมากเลยนะ อ่า สำหรับคุณทารารู้สึกว่ามีอะไรที่จะควรจะไปฉลองเหมือนกันน่ะ อืม เดี๋ยวดูกันว่าจักรวาลอยากที่จะเตือนว่าการเติบโตของคุณที่มาไกลแล้วอ่ะ มัน มันสามารถมองอย่างไร สามารถ อ่า ให้รู้สึกขอบคุณและฉลองได้มากขึ้นยังไงนะคะ อืม Stellar Gateway Activation คือไพ่ปังมาก Stellar Gateway คือประตูดวงดาวนะคะ ซึ่งประตูพลังงาน 88 เขาเรียกกันว่าเป็นประตูดวงดาวนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันเกิดการร้อยเรียงตัวกันของดาวซิริอุส ดาวโอไรออนนะ แล้วก็โลกพระอาทิตย์ อืม แล้วก็พีระมิดที่กีซานะคะ มันเรียงตัวกันอย่างสวยงามเนี่ย เออ แบบมาแล้ว ก็คือเนี่ยคือไพ่ประจำประตูสิงโตเลยค่ะนะ คือเรียกว่ามันเป็นประตูพลังงานใหญ่นะ Infinite Potential แปลว่าความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัด อืม Manifestation Vortex แปลว่าประตูหรือว่าแก่นพลังงานของการ การ การนำมาซึ่งคำอธิษฐานนะคะ การจุติให้ ให้สิ่งที่อยู่ในความเป็นพลังงานมันได้ปรากฏเป็นรูปธรรมนะ ประตู 88 เนี้ย อะไรที่ตั้งจิตอธิษฐานไว้อะ รู้ไว้เลยว่ากำลังเข้ามา เปิดรับอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว มันเกิดขึ้นทุกปี พลังงานนี้มันผ่านเข้ามาที่โลกอะค่ะ ทุกๆปีนะ อ่า เปิดรับอย่างเดียวเลย แล้วก็ประตูเนี้ยอยู่จนถึงประมาณวันที่ สิบสอง นะคะ แค่พลังงานมันพีคมันสูงสุดอะในวันที่ แปด นะ เอ่อ แล้วก็เริ่มมาตั้งแต่ประมาณปลายเดือนที่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณน่าจะเริ่มเห็นสิ่งดีๆเข้ามา สิ่งดีๆปรากฏผ่านประตูดวงดาวเนี้ยค่ะ มาสักพักแล้วแหละ มันทีละอย่างสองอย่างทีละนิด ที่ ที่ คือไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะ เขาอยากให้คุณขอบคุณแล้วก็ฉลองนะคะ ฉลองแล้วก็มองเห็นสิ่งดีๆรอบๆตัวที่เข้ามาหาคุณ เข้ามาเยียวยาคุณ เข้ามาเป็นของขวัญให้คุณ แล้วเขาบอกว่ามันมีเรื่องของ อ่า เส้นเวลาอื่น ภพชาติอื่นด้วยที่ได้รับของขวัญมา ก็คือได้รับการปลดล็อกอะไรบางอย่าง ขอบคุณตรงนั้น แล้วประตูพลังงานนี้จะยิ่งมีพลังงานดีๆอะค่ะ ไหลเข้ามาเรื่อยๆ เพราะว่าเมื่อคุณมองเห็นแล้วคุณโฟกัสเข้าไปที่สิ่งดีๆอะ มันไปเปิด มันไปกระตุ้นน่ะค่ะ ให้กระแสพลังงานนั้นน่ะ ได้รับการ ให้มัน ให้มันดี ให้มันเยอะขึ้นน่ะ เออ เอาง่ายๆนะ